สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพร้อมเล่าห้านาทีนะครับรายการอัดยาวเลียวไม่มีคัดไม่มีตัดฟังกันแบบยาวๆนะครับที่สำคัญนะครับก่อนที่จะมาฟังประเด็นทางการเมืองวันนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับบางคนบอกว่าอยากเป็นกำลังใจให้น้องมิกจังเลยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คนละหนึ่งติดตามนี่ก็คือเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการพามิกมาอยู่ในจุดจุดนี้นะฮะที่จะได้เล่าข่าวแบบกระชับเข้าใจง่ายให้พี่ๆฟังวันนี้ขอมาเล่าให้ฟังสองเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของม็อบนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของสวนะครับเรื่องม็อบเนี่ยนะครับมีการชุมนุมกันนะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเสาร์ที่สองเขาบอกคนจะออกมาล้นหลามนะครับคนจะออกมาเนืองแน่นนะครับผมเห็นเนี่ยที่แน่นเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวครับขยะ เพราะอะไรรู้ไหมกินกันไม่ทิ้งไม่รักษาความสะอาดนะครับเป็นปัญหาของชาวบ้านชาวช่องของเจ้าหน้าที่นะครับที่จะต้องมานั่งเก็บขยงขยะให้อีกนะครับแล้วบอกเลยว่าม็อบนี้เนี่ยใช้คำว่าเป็นม็อบมิจฉาชีพก็ได้เพราะมีการตรวจจับว่ามีการพบการพกอาวุธอาวุธมีดนี่อันเท่าแขนนะครับ ไม่ใช่ว่าพกมีดอันเล็กๆแบบนี้พกกันเข้าไปจะไปก่อเหตุนะครับจะไปประทุษร้ายสร้างกระแสกันดีที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบริเวณนั้นเนี่ยที่เขาตรวจสอบคัดกรองแล้วก็จับมาได้นะมีการซ่องสุมซ่องสุมอาวุธหรือไม่ครับ มีการมั่วสุมและซ่องสุมยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็นกัญชานะครับเป็นเครื่องมึนเมาต่างๆนะครับบอกเลยว่าอันนี้มันไม่ใช่ม็อบแล้วครับมันเป็นการก่ออาชญากรรมนะครับเป็นการมั่วสุมซ่องสุมกันในที่เล็กๆแล้วบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงนั้นน่ะเป็นที่โรงพยาบาลนะครับ มันเป็นที่ที่ไม่ควรเกิดเหตุความรุนแรงครั้งที่แล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตนะเพราะว่าไปโรงพยาบาลไม่ทันก็ทีนึงแล้ว ก็ครั้งนี้ก็ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรก็ยังใช้วิธีการเดิมๆออกมากดดันจะไล่รัฐบาลแล้วที่สำคัญเนี่ยในกลุ่มผู้ชุมนุมผมจะบอกให้ฟังคนที่ไปเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่ใช่เขมรไม่ได้นะครับแล้วไม่ใช่ม็อบเอ่อแล้วจะมาปฏิเสธว่าเป็นม็อบที่ทำเพื่อประชาชนรักประเทศชาติไม่ได้เพราะได้ข่าวว่าคนที่ไปชุมนุมเนี่ยส่วนหนึ่งแม้จะเป็นส่วนเล็กก็ตามเนี่ยเป็นคนเขมรครับเป็นชาวต่างด้าวครับถูกจ้างมานะครับเมื่อวานเนี่ยผมก็แอบฟังเอ๊ะพูดกันไปต้องนานแล้วเนี่ยจะเราจะได้เห็นฮุนเซนเนี่ยหรือฮุนมาเน็ตเนี่ยวิดีโอคอลมาขอบคุณคนเหล่านี้หรือเปล่าเพราะมันม็อบเพื่อเขมรชัดๆการปราศัยแต่ละอย่างมีการให้ร้ายประเทศมีการสร้าง fake news บนเวทีมีการปราศัยขยับกันไปคนละทิศพูดกันไปคนละทางบางคนก็บอกว่าทำไมรัฐบาลไม่สู้ต่อทำไมรัฐบาลต้องยอมแพ้ทำไมไม่บุกไปถึงพนมเปญอีกคนนึงก็บอกว่าทำไมไม่ใช้สันติวิธีทำไมไม่ใช้แนวทางในการเจรจาไกล่เกลี่ยทำไมไม่ใช้วิธีการทางการทูตอีกคนนึงก็บอกว่าทำไมเราไม่เอาปราสาทคืนมาให้หมดเห็นไหมเนี่ยได้ปราสาทคืนมาแล้วแล้วก็ไปมีการไกล่เกลี่ยขอคืนกันไปสร้าง fake news ใส่พี่อ้วนอีกพี่อ้วนไม่พี่อ้วนว่ะพี่อ้วนอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าข่าวของพี่อ้วนเนี่ยมันเป็นข่าวเมื่อสองเดือนก่อนมันเป็นข่าวที่ใครก็รู้ว่ามันเป็นข่าวเก่าแต่ก็ยังเอามาขยับให้มันเกิดประเด็นแรงกระเพื่อมนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะเล่นแล้วที่สำคัญพอพี่อ้วนยึด ยึดเขากระโดงมาได้เนี่ยมีคนปล่อย fake news ใส่ทันทีเลยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจงใจครับมันเป็นเรื่องที่ตั้งใจไว้อยู่แล้วนะแล้วออกมาด่านายกนั่นอย่างนั้นอย่างนี้ออกมาบอกสร้าง fake news บอกว่านายกทักษิณเนี่ยมีการฮั้วน้ำมันกันน้ำมันธรรมชาติก๊าซธรรมชาตินะถามว่าแหล่งข่าวจากไหนบอกไม่รู้เหมือนกันฟังจากแหล่งข่าวสำนักข่าวถามสำนักข่าวไหนก็ไม่รู้อีกบอกเป็นสำนักข่าวต่างประเทศเอาเลยจากเจริญพรอยากจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะก็สมแล้วแหละที่เป็นสลิ่มนะครับเพราะว่าถ้าไม่เป็นสลิ่มจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้อีกเรื่องนึง ฮั้วสวฮั้วสวเนี่ยแบ่งออกเป็นสองก้อนผมพูดเสมอนะครับแล้วคดีฮั้วสวเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าข่าวดีอาจจะแล้วเสร็จในการส่งฟ้องต่อศาลเนี่ยภายในกลางเดือนสิงหาคมก็คือเดือนนี้เราอาจจะได้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับในฝั่งของกกตเองเนี่ยก็คงจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวต้องทำยังไงก็ได้ให้สวหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนไม่งั้นจะไปเรียกองค์กรอิสระอีกมากมายฝั่ง ดี เอส ไอ นะครับก็ต้องนำคดีนี้ไปเป็นคดีพิเศษเป็นเอาความเขาเรียกว่าต้องเอาคดีนี้เนี่ยให้เข้าสู่ความผิดทางอาญาให้ได้ส่งฟ้องศาลให้ได้เพื่อให้สวเหล่านี้เนี่ยต้องรับโทษอย่างรุนแรงคดีนี้เนี่ยถ้ามองมันเป็นแค่คดีฮั้วไม่น่ายิ่งใหญ่รุนแรงเลยแต่บอกว่ามันเป็นการเซาะก่อนบ่อนทำลายประชาธิปไตยเพราะว่าอาศัยช่องว่างทางกฎหมายเข้าไปครอบงำเข้าไปควบคุมนะครับแล้วก็ที่สำคัญทำให้สภาสูงเนี่ยสภาของสวเนี่ยจากสภาอันทรงเกียรติเนี่ยกลายเป็นสภาอันน่ารังเกียจแล้วสวถ้าไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะจะมีโอกาสที่จะไปตั้งองค์กรอิสระได้มากมายล่าสุดตั้งศาลรัฐธรรมนูญตั้งปปชแล้วเห็นไหมแล้วจะมีการตั้งอีกหลายหน่วยงานดังนั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ให้เร็วที่สุดนะครับก็ฝากคนที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องที่ต้องทำเพื่อคนทั้งชาติเราจะเอาความรู้สึกความนึกคิดของเราเนี่ย มาใช้ไม่ได้ฮะมันผิดเต็มๆแล้วเราจะให้คนในชาติเนี่ยต้องทนอยู่กับองค์กรอิสระที่ถูกควบคุมครอบงำจากสวซึ่งสวก็มาจากการครอบงำควบคุมจากพรรคการเมืองแบบนี้มันไม่แฟร์นะครับต่อไปเราจะเชื่อกระบวนการยุติธรรมได้ยังไงนะสรุปเรื่องนี้เนี่ยน่าจะจบแถมอีกเรื่องนึงก็แล้วกันเขากระโดงเนี่ย เขายึดคืนมาเนี่ยเขาไม่ได้จะไปไล่ให้คนออกเขาไม่ได้จะไปฆ่าคนในนั้นเขาไม่ได้จะไปทำร้ายคนในนั้นเขาก็จะปล่อยให้คนในนั้นได้อยู่ต่อแต่เราต้องมีเงื่อนไขว่าจะอยู่ต่อแบบไหนไปคุยกับการรถไฟไหมอะไรที่ต้องอยู่ต่อตาสีตาสาประชาชนที่หาเช้ากินค่ำอยู่บริเวณชายขอบเนี่ยเราให้อยู่ต่อได้ไหมนะครับเราต้องไปคุยส่วนพวกนายทุนอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการเก็บเงินย้อนหลังไหมคือตอนนี้เนี่ยเราต้องเอาที่หลวงที่รัฐเนี่ยกลับมาเป็นที่รัฐไม่ใช่เอาที่หลวงที่รัฐเนี่ยกลับไปเป็นที่ของหนูนะครับหนูมันตัวเล็กนิดเดียวนะครับมันไม่ต้องอยู่ที่ใหญ่ขนาดนั้นนะครับประชาชนนี่แหละนะตัวใหญ่ต้องอยู่ที่ใหญ่ต้องได้รับประโยชน์มากที่สุดแล้วฝากนะครับ ฝากอ่าเขาเรียกว่าม็อบสลิ่มที่บอกรักชาติเนี่ยช่วยดีใจหน่อยนะครับรัฐบาลเพื่อไทยเอาเขากระโดงสมบัติชาติกลับมาเป็นของรัฐได้นะส่วนสลิ่มเนี่ยนะไปทวงเขาแพงนะไปทวงเขายายเที่ยงนะไปทวงภูเขาต่างๆทะเลต่างๆนะที่ถูกพรรคสลิ่มของคุณเนี่ยยึดไปช่วยไปทวงให้หน่อยหัดทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะพอเนาะตอนแรกบอกสองเรื่องไปประมาณสามเรื่องเลยนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วได้มาเจอกันใหม่ในรายการพร้อมเล่าห้านาทีนะครับรายการที่เราอัดยาวเลียวไม่มีคัดไม่มีตัดขอบพระคุณพี่ทุกคนนะครับจากใจที่ฟังมาถึงตอนนี้นะที่ฟังมาถึงตอนนี้นะที่สนับสนุนนะครับเข้าใจดูแลกันมาที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะครับไม่ได้ทอดทิ้งไปจากกันเลยนะครับแม้ว่ามิกจะหยุดจัดไปประมาณ สี่ห้า วันเนาะเพราะติดภารกิจงานส่วนตัวพี่ๆก็ยังกลับมาดูแลกันต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจากลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เจ็ดโมงครึ่งนะครับที่เก่าเวลาเดิมพร้อมเล่าห้านาทีอ้อวันนี้นะฮะบ่ายสองโมงตรงนะครับเจอกันที่ทีวียี่สิบสี่นะครับประเด็นเดือดทุกประเด็นเลยบ๊ายบาย